โครงการอบรมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้การเป็นผู้สื่อข่าวที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านและมีความน่าเชื่อถือ สามารถทำงานอิสระให้กับสื่อมวลชนต่างๆ ของผู้สื่อข่าวกลุ่มใหม่ ผู้สื่อข่าวอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-reporter ในหน่วยงานสื่อมวลชนต่างๆ เช่น หน่วยงานภาครัฐ เจ้าของสื่อธุรกิจโทรทัศน์ สถานีวิทยุ นิตยสาร และหนังสือพิมพ์ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพได้รับการสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือกทปส และสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช โดยการจัดกิจกรรมการอบรมมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ จัดกิจกรรมอบรมปฏิบัติการสร้างต้นกล้าแกนนำผู้สื่อข่าวกลุ่มใหม่ คือผู้สื่อข่าวอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-reporter การอบรมเชิงปฏิบัติการแบบบูรณาการอย่างมีส่วนร่วม โดยเน้นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การจำลองสถานการณ์ระหว่างการนำเสนอข่าวของต้นกล้าผู้สื่อข่าวใหม่ ผู้สื่อข่าวอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-reporter กับผู้เสพข่าวอย่างมีวิจารณญาณและรู้เท่าทันสื่อ การออกแบบการประเมินผู้สื่อข่าว หน่วยงานสื่อมวลชนที่เข้าดำเนินการโครงการให้มีความรู้และทักษะในการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ การเป็นผู้สื่อข่าวที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และมีความน่าเชื่อถือ สามารถทำงานผู้สื่อข่าวกลุ่มใหม่ ผู้สื่อข่าวอิเล็กทรอนิกส์ โดยการใช้เทคนิคการวิจัยอนาคต Ethnographic Delphi Future Research หรือ อี ดี เอฟ อี ทักษะที่จะทำให้สามารถวางกลยุทธ์ออนไลน์ที่ซับซ้อนได้อย่างมั่นใจ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการบอกเล่าเรื่องราวผ่านเครื่องมือดิจิทัลใหม่ๆ เทคนิคง่ายๆ การใช้โทรศัพท์มือถือทำข่าวเพื่อนำเสนอแก่สาธารณชนต่อไป ในการอบรมโครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้การเป็นผู้สื่อข่าวที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และมีความน่าเชื่อถือ สามารถทำงานอิสระให้กับสื่อมวลชนต่างๆนั้น ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิและมีประสบการณ์มากมาย มาร่วมเป็นวิทยากรในการอบรม โดยการอบรมครั้งนี้เป็นแบบสัญจรไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ประกอบไปด้วย ภาคเหนือจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ แปด พฤษภาคม ภาคกลางจัดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ภาคอีสานจัดขึ้นที่จังหวัดนครพนมในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ภาคใต้จัดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันที่ ห้า มิถุนายน และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ณ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต โดยผลผลิตการอบรมคือ การจัดทำคู่มือประกอบการอบรม ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้การเป็นผู้สื่อข่าวที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และมีความน่าเชื่อถือ สามารถทำงานอิสระให้กับสื่อมวลชนต่างๆ ในการเผยแพร่และใช้ประโยชน์ต่อไป เพื่อให้สอดคล้องกับแผนแม่บทกิจการกระจายเสียง และกิจการโทรทัศน์ฉบับที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยพันธกิจการจัดอบรมในครั้งนี้ เรามุ่งหวังว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์ในการผลิต เผยแพร่ การบริหารจัดการ ให้เกิดความต่อเนื่อง ผ่านช่องทางสื่อใหม่ เช่น ไลน์ Facebook Twitter และแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างมีส่วนร่วม ของผู้สื่อข่าวกลุ่มใหม่ในทุกเจเนอเรชัน ได้ตัดสินใจเลือกนำเสนอและเสพข่าวได้อย่างถูกต้อง เป็นจริง และมีคุณภาพเชื่อถือได้ต่อไป เราหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เพื่อพัฒนาต่อยอดการเป็นผู้สื่อข่าว e-reporter ที่ดี และร่วมกันนำเสนอข่าวที่ดีต่อสังคมไทยต่อไป